สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่องทีพแนทอีกแล้วนะครับผมจุ่มนิ้วลงไปหนึ่งข้อมือหนึ่งข้อมือหนึ่งข้อมือซึ่งไม่รู้ว่าทุกคนใช้วิธีแบบนี้ไหมนะแต่บอสใช้วิธีแบบนี้ อุ๊ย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  แล้วมันแตกไปแล้วทำไงดีอะ มันจะระเบิดไหม อ๋ออ๋อ อ๋อ วันนี้นะครับเนื่องจากเมื่อคืนก่อนบอสได้ไปท่องโลกโซเชียลมาแล้วก็ได้ไปเจอเมนูหนึ่งมานะครับซึ่งน่ากินมากตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ ตี 2นะเราก็เลยเกิดอาการหิว ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาทำกินดีกว่านะครับก็คือเมนูที่ชื่อว่าไข่ดาวหน้ากุ้งซึ่งอย่างแรกเลยจะมาพูดถึงวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบก็จะมีน้องจุ้ง มีไข่ไก่ มีข้าวนะก็คือเราจะทำเป็นแบบไข่ดาวแล้วก็ข้างบนมีกุ้งใช่ป่ะแล้วเราก็จะโปะไปบนข้าวนะครับก็น้ำมันพืชโอเคก็คือจะมีแค่นี้เลยอย่างแรกเลยที่เราจะทำนะครับเราก็จะทำการต้มกุ้ง เปิดเครื่องก่อนเปิดไง เปิดไม่ได้อะประสบปัญหาเปิดเตาไม่ได้เฮ้ยทำไงอะ เปิดไง ครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็ทำได้แล้วเนื่องจากมันล็อกอยู่มันยิ้มล็อกเปิดเตาจะต้มกุ้งก่อนต้มน้องจุ้งก่อนใส่น้ำไป อ่ะโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนแล้วเดี๋ยวใส่กุ้งก็เราจะหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาหุงข้าวอ่ะหุงข้าวรอซึ่ง เดี๋ยวคิดว่าจะ อะไรนะหุงสักนิดนึงไม่เยอะ น้อยไปปะ นี่คือแบบว่า เรียนหุงข้าวมากับแม่เลยนะทุกคนตอนเด็กๆแม่บอกว่าเนี่ยเวลาที่เรา หุงข้าวนะเราใส่ข้าวไปใช่ปะเราใส่น้ำแล้วก็จุ่มนิ้วลงไปหนึ่งข้อมือ จุ่มนิ้วลงไปหนึ่งข้อมือหนึ่งข้อมือหนึ่งข้อมือซึ่งไม่รู้ว่าทุกคนใช้วิธีแบบนี้ไหมนะแต่บอสใช้วิธีแบบนี้ซึ่งมันก็แห้งมาตลอด <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวไปหุงข้าวก่อนนะครับ นี่ทุกคนก็ไปเติมน้ำมาแล้วดูอันหนึ่งข้อมือนะเราก็จะไปดูกันว่ามัน จะกินได้ไหม โอเค เยี่ยม เราก็จะไว้ได้ โอเค ครับต่อมาเราก็จะทำการ ต้มกุ้ง เดี๋ยวหาดูมืองานนะ นี่ทุกคนเนื่องจากเราไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันเอาไว้ตักช่างมันเอาไปว่าที่มันกลุ่มๆไม่ตักต้มอ่ะเราไม่มีเราก็ใช้อันนี้แทน โอเคแล้วก็ใส่กุ้งนะมันร้อนนึงอ่ะ ร้อนร้อนร้อนนี่ โหอีกหน่อยไปเรียนเชฟเปิดร้านอาหารดีไหมแบบว่า Chef's Table by Boss สุกอยู่เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเฝ้ามัน ระหว่างที่รอมันสุกทุกคน เราก็จะมา present พวกถ้วยชามของเรานะครับ ทั้งหมดก็จะเป็น Hello Kitty ด้วยความที่เราเป็นคนที่น่ารักนะ เราก็ใช้อะไรที่มันแบบว่าน่ารักน่ารักแต่แบบมันก็มีอยู่วันหนึ่งนะตื่นเช้าขึ้นมาอย่างเงี้ยแบบว่า อยากจะถ่ายรูปทำกับข้าวลงไอจีอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ปรากฏว่าแบบเรามองจานตัวเองแล้วก็มันจะสวยไหมวะสรุปก็คือไม่ได้ถ่ายไม่มั่นใจในจานนะครับ อุ๊ยเสียงอะไรอะ แค่ได้กลิ่นกุ้งก็รู้สึกถึงความอร่อยที่มันกำลังจะเกิดขึ้น โอเคทุกคนตอนนี้ก็สุกแล้วนะกุ้งน้องจุ้งน้องจุ้งโอเคเราก็จะมาตักใส่จาน Hello Kitty น่ารักเนาะจานเนี่ย เวลากินข้าวรู้สึกว่า มีความ อุ๊ยอะไรอะรู้สึกว่ามีสีสันดีเพิ่มความสนุกในการกินข้าวก็คือจะนั่งมองหน้าน้องคิตตี้ไปเลยโอเคหมดละ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะทอดไข่กันทุกคนไข่แบบฟูๆนะซึ่งเอาจริงๆมาไข่ฟูไม่เคยทอดเลยไม่รู้ว่า จะสำเร็จไหมนะทุกคน ต่อมานะครับเราก็จะมาทำการแยกไข่ขาวกับไข่แดงซึ่งอันเนี้ยไม่เคยทำแต่เคยเห็นเขาทำแบบว่าเขาตอกอย่างเงี้ยแล้วเขาก็กิ้งกิ้งอย่างงี้ป่ะให้ไข่ขาวมันลงไปเหลือแต่ไข่แดงเราจะมาดูกันว่าเราจะทำสำเร็จไหมนะทุกคนพร้อมป่ะตื่นเต้นนะเนี่ย เฮ้ย อุ๊ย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  เฮ้ยมันแตกไปแล้วทำไงดีอะโอเคไม่เป็นไรลูกนี้ไม่สำเร็จอ่ะเทลงแล้ว เราจะไม่ย่อท้อมา เรามีทั้ง3ลูก
And the battle continues.
เราจะมาทำใหม่ เสียดายอ่ะ มือสั่นไปหมดแล้วตอนนี้ อย่าแตกนะพี่น้อง อ่ะทุกคน อันนี้ก็ โอ้โห ฝีมืองานอย่างเงี้ย ไม่ลูกนี้มันยากนะโอเค โอ้โห เรานี่มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะอุ้ย เฮ้ยมันแตกไปแล้วทำไงดีอะ ก็เดี๋ยวจะมาทอดไข่ โอเค จะใส่น้ำมันนะครับ อันนี้เคยไปอ่านเจอมาว่าถ้าอยากให้ไข่มันฟูๆเราต้องใส่ น้ำมันเยอะหน่อยป่ะรอมันเดือด เฝ้ารอโอเคครับทุกคนเอ้ยไหนๆก็รอเดือดเล่าก่อนว่าก็คือที่บอกไปตอนแรกว่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่มันลงได้แล้วปะ ที่อยากทำเมนูนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าช่วงนี้ เราออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมเนื่องจากโควิดนะครับทุกคนก็เลยอยากจะมาแชร์อาหารที่มันรู้สึกว่าทำง่ายนะแล้วก็กินได้อยู่ที่บ้านนะครับทุกคน เพราะคิดว่าเพราะว่าก็เป็นไว้ว่าช่วงนี้มันแบบว่าไม่รู้จะกินอะไรแล้วก็เมนูมันก็ซ้ำๆแล้วนะช่วงนี้ก็เลย เล่นใน Facebook หาแบบเมนูนู่นนี่ทำนะโหดูกระทะเลย อุ๊ยผ่านมามรสุมมาอย่างยิ่งยวด มีลงมีรอยนะ นี่ไง โอเค เราจะราดไข่ลงมาละ โอ้โหโอ้โห อุ้ย อุ้ย โอ้ มันจะระเบิดไหม อ๋ออ๋ออ๋อโอเคครับทุกคนเราก็ใส่ไข่แดงต่อ มันเป็นก้อนแล้วอะ แล้วเราก็จะใส่กุ้ง โอ้ย ไข่แดงเละเลย โอ้โห อุตส่าห์กิ้งไข่ กุ้งแน่นมาก อยากจะร้องไห้ ไข่มันแตกอ่ะ น่าพอได้แล้วเนาะ โอเคเดี๋ยว อันนี้เราโอเคแล้ว เสียใจอ่ะ ไข่มันแตกอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเอาอันนี้ไปใส่บนข้าวโอเคเดี๋ยวไปตักข้าวแป๊บนึง เดี๋ยวจะมาลองกินกัน อุ้ยร้อน มันกรอบมากเลยอ่ะไม่ออก โอเค อร่อยมาก สุดยอด หน้าตาดู ถึงหน้าตาจะดูไม่ค่อยน่ากินนะทุกคนแต่ว่า อร่อยมากครับ จบไปแล้วนะครับกับเมนูไข่ดาวหน้ากุ้งของเรานะครับ ซึ่งอร่อยมากถ้าไม่รวมไข่ดาวของเราเนี่ยมัน แตกนะครับ หน้าตาก็จะสวยกว่านี้แต่รับประกันว่าอร่อยมากนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนลองไปทำดูนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็สามารถทำเองกินได้ที่บ้านนะครับทำกินเองได้ที่บ้านเนื่องจากช่วงนี้เป็นโควิดนะครับผมก็ช่วงนี้นะครับจะทำคลิปออกมาให้ดูบ่อยๆนะทุกคนแบบอาจจะเป็นคลิปทำอาหารหรืออะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าทำน้ำปั่นอะไรอย่างงี้ไหมเพราะว่าช่วงนี้เราออกไปไหนไม่ค่อยได้นะครับ เราก็ต้องรักษาสุขภาพนะครับ ทุกคนก็จะได้ไม่เบื่อนะครับ แล้วก็เอาไปทำตามกันได้นะครับ ทุกคนทำไม่ยากเลยนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับผมโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย อร่อยมาก